สวัสดีจ้า ห่อข้าวก่อนนะ
You eat, no?
ในมอดโลดอะ ดอกคลอดเซนคันทอรันทันโก
Ja.
อืม นู่เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเก็บดูคันทอบินเซนยกแวนไตดอเรน
Ja, måste grabba ut.
เออ บอกว่าห่อข้าวไปกินอยู่ห้องเฮ็ดงานว่าได้กินอยู่นี่ดอกมีไส้กรอก มีเนื้อทอดมีกุนเชียงค่ะ ว่าสิว่าเอาไปดอกไส้กรอกกับ อาหารจำเป็น เพราะว่าเมื่อนี้เขาโทรมาให้งานปุบปับ ก็เลยเปล่า หุงข้าว พ่อใหญ่ต้องไปเตรียมรถก่อน อาหารเฮาซ้ำนี่ก็โอเคค่ะไปได้ น่ะลืมถุงพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าไล่ตาเด้อ พ่อใหญ่ลงไปเตรียมรถเดี๋ยวแม่น้อยก็สิเอาห่อข้าวลงไปตามแล้วก็ปิดบ้าน กระเป๋าก็เตรียมแล้วค่ะชุดเฮ็ดงานกับรองเท้า เหลือแต่ห่อข้าว ห่อข้าวเสร็จแล้วพ่อใหญ่ลงไป ขูดไอ้ขูดไอ้เขาเอิ้นหยังกับขูดไอ้ขูดน้ำแข็งในกระจกออกก่อนค่ะ ขนาดเสียบไฟไว้ได้ค่ะ ไปเฮ้าบัดนี้พร้อมแล้วคือกัน ยับบัดนี้ออกก่อนขวางทางกินกาแฟแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไปปิดบ้าน หิมะตกลงมาอีกเมื่อคืนนี่ ยากยาก สำหรับแม่พินแม่น้อยกะ ดูแลเสาร์อาทิตย์เนาะมื้อนี้เมื่อกี้เพิ่นก็โทรมา แม่เนาะไปทำงานไหมยังไม่รู้เลยรอตารางงานอยู่ ก็คุยกับเพิ่นนั่นนี่นั่นแล้วเพิ่นก็อยากให้ไปหาอยู่โรงพยาบาลวันนี้เลยว่าเออเดี๋ยวก่อนว่าซั่นสักพักก่อนว่าซั่นวางสายแม่พินแล้วก็เลยสิไปเข้าห้องน้ำ หัวหน้าโทรมาเธอไปทำงานได้ไหมว่าซั่น ตอนนี้เลยว่าซั่นเอาได้ก็ได้ว่าซั่นดอกก็เลยส่งไปบอกส่งข้อความไปบอกแม่พินว่าบ่ได้ไปแล้วเด้อ เพราะว่าเอื้อยสิไปเฮ็ดงานว่าซั่นดอก ลงมาแล้วพี่น้องนี่ ถนนหนทางมือขออภัยนิ้วไปบังส่วนอาการแม่พินกะ รู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเมื่อเช้าคุณหมอเขาก็ได้เปลี่ยนยาให้นะคะเปลี่ยนตัวยาให้เพราะว่าเห็นแม่พินดีขึ้นแล้วก็ก็เลยเปลี่ยนตัวยาให้ ก็คงสิเป็นวันอังคารคุณหมอเขาก็สิ อ่าตรวจเช็คอีกแล้วก็ สรุปผลโดยรวมล่ะค่ะว่าสภาพจิตใจและการประเมินผลต่างๆอยู่ในขั้นใด คุณหมออาจสิให้กลับมานอนบ้านบัดนี้ก็คือว่ามานอนบ้านยามกลางคืนยามมื้อเช้าก็กลับไปโรงพยาบาลคืนนะคะเดี๋ยวพ่อใหญ่จะเอารถขึ้นมาค่ะ การเป็นโรคมันก็ บ่เคยอยากเป็นเนาะแต่ว่าเป็นแบบ เป็นมาแล้วก็ต้องรักษากำลังใจก็ให้กันไป แม่พินก็ บ่มี เอาง่ายๆว่าคนที่ใกล้ชิดคนที่ดูแลใกล้ชิดนี่ก็เป็นแม่น้อยเนาะกับแม่ปู กับแม่น้อยล่ะเป็นหลัก น้องก็ เหมือนกับคนขาดความอบอุ่นล่ะค่ะคนป่วยเนาะก็อยากได้กำลังใจอยากได้คนที่ฮู้ใจไปนั่งเล่นนั่งหัวนั่งหยอกนั่งหยังกันถ้าอยู่แต่ในโรงพยาบาลในห้องสี่เหลี่ยมมันก็เป็นเหมือนแบบว่า เฮาเข้าใจอะค่ะแต่ละนาทีแต่ละเวลามันสิผ่านไปมันก็ มันก็ช้านะคะมันหมุนช้าแม่น้อยก็ คันมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานหลานก็สิมารับช่วงบ่ายพาไปหาแม่มันหั่นล่ะพอดีเฮ็ดงานก็เลยว่าไปไม่ได้หรอกป้าเลิกงานป้าก็เหนื่อยแล้วว่าซั่นดอก เลิกงานอันบ่ายสามค่ะมื้อนี้ ก็เลยว่าเดี๋ยวโทรคุยกันทางเฟซก็ได้ เดี๋ยววันไหนไม่ทำงานเดี๋ยวค่อยไปก็เลยว่า เพราะมันเฮ็ดงานแม่น้อยก็เมื่อยเนาะไปเฮ็ดงานมามันก็เมื่อยจังซี้นะก็เบิ่งดูแลกันไปส่วนอาการก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะมื้อเช้าเพิ่นบอกว่าคุณหมอเปลี่ยนยา เปลี่ยนยาให้มื้อวานนี้สดชื่นแจ่มใสขึ้นหลายหลายเติบ ตอนนี้คุณหมอเขาก็ให้แบบว่าหายมาบ้านยามกลางเว็นได้ก็คือเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ต้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ให้มาพักผ่อนบ้านได้แต่ให้กลับไปนอนจังซี่นะคะแต่ว่าที่นี่คุณหมอเพิ่นรอประมวลผลวันอังคารนะคะว่าสิให้คนไข้กลับมานอนบ้านยามมื้อคืนแล้วยามมื้อเช้าจั่งกลับไปโรงพยาบาลแล้วไปอยู่โรงพยาบาลเบิดมื้อแล้วยามคืนก็กลับมานอนบ้านจักสามมื้อลองเบิ่งถ้า ประมวลผลโดยคนไข้และความรู้สึกของคนไข้จากการสัมภาษณ์จากให้หมอจิตแพทย์มารวบรวมหยังทุกอย่างแล้วเพิ่นก็จั่งสิ จั่งสิวินิจฉัยว่าให้กลับมาอยู่บ้านได้ เลยหรือจั่งใดนะคะ เฮาก็ต้องรอผลกันต่อไปล่ะค่ะส่วนอาการโดยรวมก็น่าจะ ถ้าบ่ทำแต่ว่าโรคพวกนี้นะคะมันมีขึ้นมีลงปุ๊บปั๊บนะคะมันสิเป็นมันก็เป็นภายในเสี้ยววินาทีนะคะมันก็ยังและแม่พินเพิ่นมันหนักถึงต้องได้นอนโรงพยาบาลนะคะก็เลย ยังบ่กล้าเว้าอีหยังทั้งหลายเฮาก็ ลุ้นกันมื้อต่อมื้อเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะการเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเฮารีบไปหา หมอมันก็จะรักษาได้ง่ายได้ไวถ้าเฮา การเป็นโรคซึมเศร้านี่มันบ่รู้ตัวหนึ่งสองถึงรู้ตัวแต่ปฏิเสธว่าฉันไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นฉันไม่เป็นแน่คือย้านคิดว่าการเป็นโรคซึมเศร้าย้านเขาว่าเจ้าของเป็นบ้ามันบ่แม่นเด้ค่ะมันบ่ได้เป็นบ้าเด้ค่ะโรคนี้มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้ค่ะมันเป็นแบบคุณหมอเขาบอกว่ามันเป็นสารชนิดนึงที่มันหลั่งอยู่ในสมองของเฮาอะค่ะแล้วมันเอาออกบ่ได้อะค่ะก็เหมือนแม่น้อยบอกเอาคำเปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่ามันอยู่ภายใต้สมองของเราไม่รู้มันจะขึ้นมาตอนไหนคนทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้ไหมเป็นได้ค่ะสาเหตุเกิดจากหยังเกิดจากกระทบกระเทือนทางจิตใจบ่อยครั้งชอกช้ำในชีวิตมามากๆหรือมีความตึงเครียดในสภาวะชีวิตแวดล้อมต่างๆมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะมันก่อให้เกิด อาการซึมเศร้าได้ ส่วนของแม่พินรอให้แม่พินออกมานั่งเว้าเองเนาะว่า สภาพจิตใจดีแล้วแม่พินก็ออกมาเว้าได้ดีขึ้น ตอนนี้แม่พินยังเว้ากลับไปกลับมานะคะ คือสมองมันยังเขาเอิ้นหยังมันลั่นกันน่ะ มันตีไปตีมามันลบไปลบมาอยู่ แต่ว่ามื้อวานก็เว้าได้หลายสดชื่นขึ้นหลาย ส่วนแม่ปูมื้อนี้ก็ปุ๊บปั๊บไปโรงเรียน ตัวเองก็มาโรงเรียนมื้ออื่นสอบอันนี้มื้ออื่นสอบเว้าหน้าห้องนางก็สิยากทั้งไข้หวัดขึ้น อันติดนำลูกแล้วก็ไปตากบอกกันสองมื้อตากหิมะกันสองมื้อแม่น้อยก็หวัดแตกคือกันแต่ก็ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ เดี๋ยวพอเนี่ยรถมาแล้วแม่น้อยก็จะขึ้นรถก่อนเด้อจ้ะเด้อ ไปทำงานห้าวันนี้ ก็เริ่มตักหิมะออกแต่ว่าก็บ่ทันได้หมดดอกค่ะ ทั้งเมืองทั้งเมืองเนาะพี่น้องมีหิมะหลายทุกหม้องแม่นบ่เขากองไว้แต่ว่าเขาก็ลดระดับความสูงความหลายของหิมะออกแหน่เป็นบางส่วนให้มันแนมเห็นเวลาเรารถออกจากแยกจากหยังจั่งซี้น่ะค่ะ มื้อนี้ก็หิมะสิตกอีกก็สิทับของเก่า หน้าแม่น้อยก็ หิมะกัดค่ะ เป็นผื่น ทาครีมหยังก็บ่อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งทาครีมก็คันแม่น้อยแพ้ ทาอันใดก็บ่อยู่ค่ะ อาบน้ำบ่เคยได้ทาโลชั่นนะคะ ทาแล้วแฮ่งคันบัดนี้คันบ่ทาก็แตก แต่ว่าคันทาก็แฮ่งคันแฮ่งนอนบ่ได้เลยมันไต่ยึบๆอยู่ แพ้สารเคมีพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่เขาตักไปหลายแล้วเดะนี่ ส่วนคนทุกคนก็ต้องสู้ชีวิตแหละพี่น้อง เฮา ทุกคนล่ะค่ะ สู้ชีวิตกันหมดบ่ว่าสิอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองนอก ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างก็ดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อความเป็นอยู่ในอนาคต หากินหาเก็บ ไปนำกันจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเวลามันไม่มีปัญหา มันมีปัญหาทุกคนล่ะค่ะ มันกระทบกระทั่ง มันสะสมมากมากหรืออิหยังตึงเครียดมากมากมันก็เฮ็ดให้เรา เก็บกดไว้เก็บกดไว้คิดว่าเจ้าของไหวเจ้าของไหวมื้อหนึ่งมันบ่ไหวอะค่ะ มันก็พุ่งปื๊ดขึ้นมานะคะ น้อยๆอันนี้ก็เขามาออกกำลังกายค่ะ ตอนเป็นสนามกีฬานะคะ อย่างแม่พินเราก็ต้องเข้าใจเพิ่นว่า เราได้รับความบอบช้ำทางด้านจิตใจมากมายแม่น้อยบ่อยากทายถูกไอ้นั่นเขาเด้อขออนุญาตบ่อยากทายถูกทะเบียนรถเขาหลายปานใดย้านมันมีปัญหา แม่พินก็ ไหนบ้านจะไฟไหม้เจ้าของโดดลงมา ร่างกาย ก็บ่ปกติกลับคืน ลูกก็มาตายในช่วงที่เจ้าของนอนอยู่โรงพยาบาลตอนที่โดดบ้านนะคะ ตอนบ้านไฟไหม้ พอร่างกายฟื้นขึ้นแหน่หัดเว้าได้แหน่ก็ ผัวก็มาป่วย ป่วยแล้วก็ซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตาย พอผัวฆ่าตัวตายก็ต้องมาดิ้นรนเรื่องอพาร์ตเมนต์เรื่องที่อยู่ถึงที่อาศัยนู่นนี่นั่นกำลังสิปรับตัวอยู่นำที่อยู่อาศัยบัดนี้เข้าใจบ่คะมันเป็นหน้าหนาวหน้าหิมะแล้วทีนี้เจ้าของก็สิหมดงานค่ะมันก็เลยเกิดความเครียดขึ้นมาอีกว่าถ้าเจ้าของหมดงานเฮ็ดจั่งใดเนาะถ้าตัวเองหมดงานก็ย้านบ่มีรายได้ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆมันมีค่ะมันมีรัฐบาลก็มีตรงนั้นตรงนี้ให้เราอ่ามันมีเงินครองชีพอยู่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเข้าใจบ่คะเราอยู่กับผัวรายรับรายจ่ายเราก็ยังบ่ได้รับผิดชอบอิหยังมากมายเนาะ เออ I need to go eat รถก็ตักหิมะเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขูดหิมะออกพ่อใหญ่กลับแล้วแม่น้อยสิเข้าเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อใดมีเวลาว่างๆแม่น้อยจะมานั่งเว้าให้ฟังเนาะค่ะนี่แหละค่ะเวลาบ่มีผัวแล้วมันก็สิลำบากอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆมันมีเงินรัฐบาลช่วยอยู่แล้วถึงแม้นเราสิบ่มีงานนู่นนี่นั่นนะคะมันก็มีเงินตกงงตกงานอิหยังหลายๆอย่างแต่ด้วยความที่เราระแวงหรือคิดมากอะแพพินเราเจออิหยังที่มันชอกช้ำหัวใจมามากๆอะค่ะแรงกดดันมันก็หลายนะคะเราก็มาให้กำลังใจนำกันเนาะค่ะเดี๋ยวแม่น้อยขอตัวเข้าเฮ็ดงานก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้ความรักความห่วงใยฝากผ่านช่องแม่ไหย่น้อยช่องยายน้อยได้ลูกสายรักคนบ้านแล้วก็อ่าช่องแม่พินแม่ปูนะคะพวกเราก็ยังสิเกาะเกี่ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ